คณะกรรมการหมู่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้พอสังเกตนะครับก็คือการชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับท่านเห็นว่าเป็นอย่างไรนะฮะหรือจะเพิ่มเติม เอาคิดเป็นข้อๆนะฮะจะเพิ่มเติมอย่างไรนะครับ หรือว่ามันแรงเกินไปหรือเปล่านะฮะให้ช่วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะขอมตินะครับก็คือนะฮะ มีเรื่องนะครับมีเรื่องมีงานบุญงานบวชถ้าเกิดการก่อทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นขอให้ทางผู้ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ย ชดใช้ค่าเสียหายในการจัดงานทั้งหมดท่านเห็นคิดว่าเป็นอย่างไร นะครับขอมติครับ ดีไม่ดีครับอย่างนี้จะ ยังไงครับ ดีไหม
แต่มันต้องอยู่ที่ตอนที่ไกล่เกลี่ยด้วยพี่เขาอาจจะไม่ได้ให้ชดใช้ทั้งหมดนะ
เอาเฉพาะในเขตพื้นที่หมู่บ้านเราก่อน
แล้วแต่เหตุในงานนั้นๆเขาอาจจะไม่ให้คุณชดใช้ก็ได้หรือว่าเราตั้งเป็นกฎระเบียบไว้ก่อนไงคะพี่
นะครับ
นะคะถ้าเห็นชอบนี่ก็จะได้ลงมติเห็นชอบมันจะได้บังคับใช้ได้อะค่ะแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะต้อง อยู่ใน ข้อไกล่เกลี่ยกันก่อนอยู่แล้วค่ะนะคะ ผู้ใหญ่บอกเห็นชอบเห็นด้วยก็ยกมือนะผู้ใหญ่
ว่าไงครับขอมติครับหรือว่าจะเพิ่มเติมข้อไหนอย่างไรก็ว่ากันไปนะฮะ เดี๋ยวท่านอบตช่วย อบตอีกคนนึงอยู่ไหนนะพี่ไก่ ช่วยถ่ายรูปให้หน่อย